สวัสดีครับ พบกับผมช่างบิ๊กนะครับ ช่อง epoclub ก็ฝากกด Subscribe หรือกดติดตามช่อง epoclub ด้วยนะครับ ปิ้งครับ วิธีแกะไฟห้องสัมภาระครับ ไฟห้องสัมภาระของ Honda ก็จะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ข้างขวาครับ ยกเว้นพวกรถที่เป็นซีดาน ก็จะจะอยู่ที่จะอยู่ที่ฝาท้าย ฝากระโปรงครับมาดูวิธีแกะกัน สังเกตง่ายๆครับ มันจะมีช่องเหมือนมีร่องให้แกะอยู่ ฝั่งนี้มันจะไม่มีครับ อีกฝั่งหนึ่งมันจะมีครับ อุปกรณ์ ก็ไม่ยากครับ อาจจะเป็นไขควงแบนที่บ้านนะครับ เพื่อนๆไม่ได้มีอุปกรณ์งัดพุกแบบนี้ก็ใช้ไขควงแบนได้ครับ ทิ่มเข้าไปเบาๆแล้วก็งัดขึ้นครับ อุ้ยครับก็งัดขึ้นแล้วจับมันด้วย อ่า ออกแล้ว ทีนี้ อ่า ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี ก็ถอดปลั๊กก่อนครับ ให้มันเย็นก่อน ค่อยมาจับ อ่า ตอนนี้มันยังร้อนอยู่ มืออาจจะพองได้ครับ ก็หรืออาจจะใช้ผ้ามาช่วยจับ ดึงหลอดออกได้ครับ ถ้าหลอดมันขาดก็โอเค หาหลอดมาเปลี่ยน หลอดแบบนี้เรียกหลอด ที สิบ T T Thailand นะ แล้วก็สิบ หนึ่งศูนย์ หลอด ที สิบ ครับ ใครอยากใส่ แอล อี ดี ก็หาหลอดเสียบแบบ ที สิบ มาเปลี่ยนได้ครับ หลายคนบอกว่าช่างเมื่อก่อนเขาบอกว่าอย่าอย่าเอามือจับหลอด เดี๋ยวมันจะเป็นรอยรอยนิ้วมือ
เป็นฝ้า
แล้วก็บางคนบอกว่าหลอดไส้มันจะขาดง่าย อ้าวแล้วไม่จับหลอดแล้วทำไงอะ
ให้รอเย็นก่อนดิ
ไม่ใช่ อ้าวหลอดเย็นนั่นแหละ เขาบอกว่าอย่าเอามือจับหลอด เดี๋ยวไส้มันจะขาดง่าย
อ๋อ
ช่างเมื่อก่อนเขาบอกแบบนั้น
เหรอ
แต่แล้วไม่จับหลอดแล้วทำไงอะ
โน
อันนี้นอกเรื่องนิดนึง โอเค หลอด ที สิบ นะครับ จะเป็น แอล อี ดี หรืออ่าแบบหลอดไส้เดิมธรรมดาก็หาซื้อมาเปลี่ยน เอามาเสียบได้เลย ถ้าหลอดไส้อะเสียบได้เลยข้างไหนก็ได้ ขั้วไหนก็ได้ครับ แต่ถ้าเป็นหลอด แอล อี ดี ต้องลองก่อน เสียบ เสียบดู เสียบดูแล้วก็มาเสียบปลั๊กดู ถ้ามันติด ถ้า แอล อี ดี มันติดก็จบครับ แต่ถ้า แอล อี ดี ไม่ไม่ติดคุณก็
สลับด้านสลับขั้ว
สลับด้าน สลับขั้วมัน มันมีขาสองสองข้างก็คือสองขั้วครับ ก็เสียบใหม่ครับ ก็ติดอ้าว
สวยแล้ว
ไม่ใช่ <laughs> มันหลวม <laughs> โอเค อันนี้หลอดไส้ ครับ อ้าวเฮ้ยจริงเหรอ
เนี่ยสวยแล้ว
เหมือนช่างสมัยก่อนจริงเหรอ
แต่ไหนก็บอกว่า
<laughs> ไม่ไม่ขาด
ไหนก็บอกว่าจะจัดไง
<laughs> ไม่มันมันหลวมมันหลวม โอเคครับ ก็แล้วก็สวมเข้าไปแบบนี้ สวมเข้าไปแบบนี้ ส่วนใหญ่มันสวมผิดข้างมันจะสวมไม่เข้าครับ พื้นที่มันจะไม่ได้ มันจะสวมไม่เข้า สวมถูกข้างมันก็จะ ได้ครับ อ้าว
ดับเลย
<laughs> ดับเลย อ้าว ติด <laughs>
ดับอีกมีรีเลย์ด้วยเหรอ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับ เดี๋ยวขยับ อ่ะ ไขควงแบนแบบนี้ หรือไขควงแบนแบบนี้ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวขยับให้ใหม่ เป็นไรอะลูก <laughs> เอามือจับ เอามือจับแล้วหลอดขาดจริงเหรอ
มันจะขาดตอนดีดนี่แหละ
อ่า <laughs> อ่าวิธีเช็คว่าหลอดขาดจริงไหมนะครับ ก็มาถือไว้แล้วก็มือดีด มือดีด นิดนึง ไส้อ่ะ ถ้ามันขาดมันก็จะ มันก็จะเขย่าแบบเนี้ย
อืม
สั่นแบบนี้ แต่ถ้ามันไม่ขาดอ่ะ มันก็จะไม่สั่นครับ ไม่ขาดเพียงแต่ ขั้วมันหลวม <laughs> กะว่าจะทำคลิปสั้นๆก็ก็กลายเป็นคลิปยาวละ โอเค ง้างขามันออกมานิดนึง ติดนะลูกนะ นั่น อ่า เรียบร้อย ไม่ ไม่ดับแล้ว เพราะเราขยับขั้วขามันออกมานิดนึงให้มันแตะ โอเค ฝากช่อง epoclub ด้วยนะครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ